อุ๊ย ตอนนี้เราออกมาวางอวนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะ เดี๋ยวเย็นๆ เรามากู้ มาจ้ะ เราก็มาวางอวนไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ นี่เดี๋ยวเราก็มากู้อวนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะมีอะไรบ้าง นี่เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ค่ะทุกคน <laughs> ได้ปูแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ก็ปูดำเนาะ แต่ตัวไม่โตนะคะ อุปกรณ์ของเรากับการวางอวนก็ต้องมีไอ้ที่อะไรแซะปูอ่ะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะหมานหรือไม่หมานเนาะ เราก็กู้ไปเรื่อยๆ เราวางไว้แค่หัวเดียวนะคะ กองเดียว บ้านเราก็เรียก ภาษาก็เรียกวางไว้กองเดียว เก็บอุปกรณ์ <laughs> ค้นอุปกรณ์ของเก่ามาใช้ วันนี้น้ำโตมากเลยนะ ลอบก็กู้ไม่ได้ ได้ปูแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ไซส์จิ๋ว สาวไปเรื่อยๆ ดูว่าจะมีอะไรให้ลุ้นมั่ง เมื่อก่อนเราก็วางอวนมั่งอะไรมั่ง ดักลอบมั่งนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันจะมีตัวใหญ่ๆ มั่งเปล่า ฝนก็ตกทั้งวันเลยอะ อ้าว นี่ได้ปลาแล้ว ปลากดนะคะทุกคน อ้วนดีกันนะ นี่ปลากดหมูอะ ผุด อุ้ย โอ้ย โอ้ย ว่างาม โอ้ โอ้ย ปล่อยไปหาย ไปทุกคน อุตส่าห์ได้ปลากดตวง หลุดมือ เฮ้ย ใจเราคิดว่า เมื่อกี้นึกในใจว่า แหม เดี๋ยวต้องไปแกงส้มใบกระเจี๊ยบ เลยปล่อยไปหาย ไม่น่านึกเลย
บอกมึงนึก
เอา เดี๋ยวก็มีอีก <laughs> อุ๊ย อะไรดิ้นอะ อุ๊ย มีปลามา ปลามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ได้ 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 เฮ้ย ครั้งนี้นี่อย่าให้พลาดอีกนะ <laughs> หลุดไปตัวเมื่อกี้ แหม ไม่นึกแล้ว ไม่นึกแล้วว่าจะไปแกงส้มอะ ไม่นึกละ <laughs> นึกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตอนนั้นจะติดชูแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ดิ้น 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 เนี่ย ตัวอ้วนด้วย เมื่อกี้ปล่อยไปตวง ได้ตัวเดียว นี่เรียกว่าปลากด ปลากดหมูนะคะ ปลากดหมูเนาะ ดูท้อง ได้อีกตัวแล้ว ปลาเปีย หรือปลาอะไร <laughs> ให้ดู ขึ้นมาหน่อย ปลาอะไรไม่รู้ เฮ้ย เหมือนปลาแข่งไก่เลยอะ เนี่ย ทุกคน ตัวเล็กๆ เหมือนปลาแข่งไก่เนาะ แต่ปลาอะไรไม่รู้ อะไรอะ ได้อะไร โอ้ ได้ปูแล้วค่ะทุกคนหนึ่งตัว ไซส์สวยนะเนี่ย แน่นด้วยนะ ไม่ปล่อยด้วย ใบไม้เข้าเยอะนะติดเยอะ ถ้าเราวางทิ้งไว้นี่ น้ำแห้งนี่ ปูเนี่ยติดหมดแล้วนะปูเลนนะ
ร้องไห้
<laughs> แกะร้องไห้อีกอะปีที่แล้วแกะทิ้งร้องไห้อะอ้าวมีตัวมีตัวอุ้ยมันเกือบหลุดแล้วเนี่ยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรขาวๆโดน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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ค่ะได้อีกแล้ว ปลากดเหมือนเดิม
ปลากด
ตัวอ้วนเลยนะจับให้ดีอะถ้าตกครั้งนี้ก็โดดน้ำตาม <laughs> อ้วนนะอ้าวสองตัวละธรรมดาเลยต้องได้สามตัวนะปล่อยไปตัวนึงโอ้ดิ้นดิ้นดิ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยปูปูฮะนึกว่าปลาเลยโอ้เฮ้ยตัวเมียด้วย อุ้ย เหมือนแน่นเลยนะ ดู ดู โอ้ ไป สาวต่อ
สาวไม่แก่
<laughs> อุ้ย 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 อีกตัว อุ้ย ติดๆ กันเลยอะ โอ้ ตัวนี้ตัวผู้อะ แต่ก็เอาได้อยู่นะเนาะ ถ้าเป็นปูดำติดแบบนี้เนาะ เราก็ต้องตัดอวนเพื่อแกะปูให้มันออกอะ ถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่ออก ตัดหน่อยนึง อุ้ย ท้องเหลืองน่าดูอะ แน่นๆ บอกเลยแน่นเลย เหลืองขนาดนี้ โอ้ เหลืองเหลือง ไป สาวต่อ นั่นปูเล็กๆ อะ <laughs> อันนี้ตัวเล็ก ใกล้จะถึงเสาแล้ว นู่น เสาแดงๆ นู่น อุ้ย โดน โดนอีกแล้ว นี่ ใกล้จะหมดละ ใกล้จะหมดกองละ ได้ปูอีกตัว ตัวนี้ก็แน่นนั่นน่ะ หมดแล้ว นี่ค่ะ ผลงานวางอวนของเรานะคะ นี่ ได้ปูทั้งหมดหกตัว ดู โอ้ แล้วก็ปลากดสองตัว สามตัวปล่อยไปตวงเหลือสอง ไปจ้า กลับบ้าน